สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการฟังนิยายจีน การอ่านนิยายจีน แล้วก็การดูซีรีส์จีนค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีเรื่องสตรีกล้าท้าสงครามรักนะคะ on air อยู่ ซึ่งเรื่องนี้นั้นมีนวนิยายต้นฉบับนะคะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะ หวานอยากจะพูดถึงนิยายต้นฉบับนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าในเนื้อเรื่องที่เราเห็นในละครนั้นนะคะ เป็นการดัดแปลงไปเยอะนะคะ เพื่อให้เข้ากับเพื่อให้เข้ากับการตลาดนะต้องพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตัวของนิยายต้นฉบับนั้นเข้มข้นแล้วก็ค่อนข้างจะ dark นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเอามาสร้างตรงเป๊ะๆนะคะ ก็ ก็ไม่ใช่ตลาดของของซีรีส์ที่คนจะเข้ามาดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มันอยู่ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากกว่าในนิยายค่ะ แต่ในนิยายก็มันมากๆเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาเริ่มกันด้วยที่ผลงานด้านกองทัพของอาม่ายนางเอกของพวกเรานะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของอาม่ายนะคะกับฉีจิ้งค่ะในเรื่องนี้นะคะ สตรีกล้าท้าสงครามรักในเวอร์ชันนิยายนะคะทำไมนะคะหวานต้องพูดถึงท่านฉีจิ้งร่วมกับอาม่ายนะคะ <laughs> เดี๋ยวมีคำตอบค่ะฉีจิ้งเดี๋ยวบางท่านอาจจะนึกไม่ออกใครว่านะคะก็คือก็คือกุนซือนะคะในในละครเราจะเห็นว่าเป็นคนที่องค์หญิงใหญ่นั้นแนะนำให้พระเอกอะไปหานะคะนั่นก็คือท่านฉีจิ้งซึ่งเปรียบเสมือนกุนซือนะคะของกองทัพของท่านโหท่านโหซึ่งเสียชีวิตไปแล้วที่โดนไอ้ฮ่องเต้โรคจิตนะคะจัดการวางยาให้หมอหลวงจัดการไปเรียบร้อยนะคะทำไมหวานถึงพูดถึงนะคะเพราะว่าหลังจากที่ครอบครัวของนางเอกของพวกเรานั้นนะคะโดนฆ่าล้างตระกูลไปโดยการทรยศของเฉินฉีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนที่นางนั้นเรียกนะคะแล้วก็เอ่อเรียกแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่บอกกับคนอื่นว่าเป็นญาติกันนะก็คือท่านฉูจิ้งแล้วไปไปมามาทำไมสองคนนี้ถึงมาเป็นเหมือนกับญาติกันในสายตาของคนอื่นนะคะหวานกำลังจะเล่าให้ฟังค่ะคือนะคะในตัวของนิยายเนี่ยตัวโครงหลักเนี่ยก็คือยังยังคงคล้ายกับในละครก็คืออาม่ายเดิมก็คือเป็นแบบลูกสาวของตระกูลผู้สูงศักดิ์นะคะแต่ทีนี้หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุในครอบครัวเนี่ยก็ทำให้นางก็เลิกที่จะเป็นผู้หญิงแล้วนะคะก็เลย แต่งตัวเป็นผู้ชายทั้งหมดนะคะท่านพ่อของอาม่ายนะคะท่านพ่อของอาม่ายนั้นนะคะก็คือท่านหานห้วยเฉิงค่ะแซ่หานนะคะส่วนเป็นดยุกนะคะแห่งเฉิงนั่นก็คือเฉิงกวดกงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราก็ชื่อว่าหันไม่หุยหันไม่สุยนะคะทีนี้เนี่ยในตัวของนางเอกนะคะหลังจากที่อายุได้สิบขวบปุ๊บเนี่ยบ้านแตกสลายขาดค่ะเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยท่านพ่อท่านแม่นะคะของอาม่ายนั้นรับเด็กผู้ชายมาคนหนึ่งเป็นเป็นบุตรบุญธรรมนะคะพอรับมาปุ๊บก็เลยมีอาม่ายพอคลอดอาม่ายออกมาแล้วก็แบบคืออยู่กันแบบสิบปีอะค่ะคนที่เป็นลูกชายบุญธรรมเนี่ยเฉินฉีเนี่ยก็แบบพาคนเข้ามาฆ่าล้างตระกูลเลยนะคะหลังจากนั้นนางเอกของพวกเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบอิสระ คำนี้สวยหรูเนาะแต่จริงๆแล้วก็คือมันก็คือเป็นเด็กเร่ร่อนนั่นเองนะคะตอนที่อายุสิบขวบก็ต้องแต่งตัวเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ป้องกันตัวเองเอาไว้ให้ปลอดภัยให้ได้ต้องรอดนะคะเพื่อที่จะรอวันให้แก้แค้นค่ะทีนี้ในท่ามกลางนะคะความความมืดมิดของชีวิตในตอนนั้นนะคะอาม่ายของพวกเรานั้นต้องหลบหนีนะคะโดยการที่เอ่อหนีการตามล่าของเฉินฉีเพราะว่าเฉินฉีรู้ว่าอาม่ายยังไม่ตายค่ะก็ตามนะคะเอากลุ่มคนตามนี้ก็เดินทางไปแบบภูเขาอะไรแบบนี้ตามตามทำนองอะค่ะ <laughs> เวลาที่ในนิยายจีนหนีก็ต้องหนีไปตามภูเขาแล้วก็ตกหน้าผาอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะทีนี้นางเอกของพวกเราเพื่อที่จะหนีการตามล่าของเฉินฉีเนี่ยนางไม่ได้ตกหน้าผาค่ะแต่ว่านางได้บังเอิญนะคะไปพบท่านหมอเอ่อคนหนึ่งที่แบบเก่งกาจมากๆเลยเป็นหมอในยุทธภพที่แบบไปเจอกันในป่านะคะกำลังเดินทางอยู่แล้วทีนี้ก็เลยขอร้องให้ท่านหมอเนี่ยช่วยปิด ช่วยปิดเสียงของของนางหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนางเอกของพวกเราเนี่ยจะมีเสียงแหบเป็นเสียงผู้ชายค่ะตามนวนิยายต้นฉบับนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครจะสังเกตอะไรได้เลยว่าว่านางเอกของพวกเราเป็นผู้หญิงไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเสียงก็เป็นผู้ชายโดยโดยความช่วยเหลือของแพทย์พเนจรท่านหนึ่งนะคะทีนี้บนถนนแห่งสายการแก้แค้นเนี่ยนับตั้งแต่ที่ที่นางเอกของพวกเรานั้นนะคะรู้ว่าเฉินฉีนั้นเป็นระดับแบบจอมพลผู้เป็นครูฝึกของเหล่าบรรดากองทัพเป่ยโม่ทั้งหมดเลยนะคะก็เลยตัดสินใจค่ะนางเอกของพวกเราตัดสินใจทันทีว่าเข้าร่วมกองทัพจะเป็นทหารนะคะเพราะว่าถ้าไม่เป็นทหารก็ไปบดขยี้แบบออกศึกไปไปล้างแค้นตรงๆไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอาม่ายของพวกเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปเป็นทหารเพื่อจะหาเงินเลี้ยงชีพนะคะอาม่ายเราเข้าไปเป็นทหารเพื่อที่จะแก้แค้นเฉินฉีซึ่งเป็นโค้ชนะคะของทางไปโมอาร์มี่ทั้งหมดเลยนะคะทีนี้ค่ะพอเข้ามาแล้วนะคะเธอก็แบบ มีความจริงๆมีความเก่งเพราะว่าเรียนรู้เรื่องราวของแบบ ความเป็นคือแต่ก่อนน่ะเป็นคุณหนูไงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็เก่งในทุกด้านเลยสำหรับนางเอกของพวกเรานะคะคือคุณพ่อท่านพ่อท่านแม่นี่ก็ดูแลดีมากแล้วก็มีอาจารย์จัดสรรมาทุกอย่างค่ะก็เรียนอย่างดีก็เลยมีความฉลาดแล้วก็มีความเอ่อเรียนรู้หลังจากนั้นอีกด้วยนะคะมีความสังเกตเพราะว่าต้องการจะแก้แค้นนั่นเองนะคะนี้จิสิ่งที่ติดอยู่ในใจนางเอกก็คือนางต้องการค่ะต้องการคำอธิบายจากเฉินฉีนะคะว่าทำไมจะต้องเนรคุณทำไมจะต้องอทรยศนะคะครอบครัวของนางขนาดนี้เพราะว่าก็เลี้ยงดูมาถึงสิบปีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเฉินฉีเนี่ยค่ะทีนี้มาดูเส้นทางนะคะความเจริญเติบโตของนางเอกของพวกเราในกองทัพกันบ้างนะคะในตอนแรกก็แน่นอนว่านะคะนางเป็นทหารค่ะประจำตัวนะคะทหารติดตามตัวของ ซางอี้จือพระเอกของพวกเรานั่นเองก็หน้าที่ก็ตรงๆกับชื่อเลยนะคะก็คือเป็นผู้พิทักษ์ค่ะเป็นผู้พิทักษ์ส่วนตัวให้กับ ซางอี้จือนะคะทีนี้หลังจากนั้นค่ะด้วยความที่นางก็อยากที่จะได้เป็นแบบไปรบอยู่แนวหน้านะคะนางก็ต้องสร้างผลงานใช่ไหมต่อมาในยุทธการนะคะของเย่หลังโกค่ะนางนั้นได้สังหารนะคะแบบว่า ทหารยี่สิบสามคนในทะเลทรายทางตอนเหนือที่ทางเป่ยโม่นั่นแหละนะคะก็คือสังหารทัพของเป่ยโม่ค่ะก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วจากนั้นค่ะนางเอกของพวกเราก็ได้รับคำสั่งภารกิจให้แอบเข้าไปในขอบเขตอิทธิพลของเป่ยโม่เพื่อไปสนับสนุนผู้บัญชาการนะคะที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งของทางทางแคว้นหนานเชียค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะนางเอกของพวกเรานั้นสามารถจะล่อพระรองหนึ่งมาได้ค่ะใช้คำน่าหวาดเสียวเนาะคำว่าล่อหมายความว่าสามารถที่จะแบบหลอกล่อหลอกล่อให้นะคะแม่ทัพฉางอี้ชิงนะคะแห่งเป่ยโมนั่นน่ะพระรองหนึ่งนะคะติดตามนางมาแล้วก็มาถูกล้อมจับนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าเหมือนล่อซื้อเลยนะคะล่อมาจับค่ะล่อจับนะคะด้วยกองทัพที่เหลือเพียงแค่สามร้อยนายของนางเอกของพวกเราเท่านั้นนางเอกเรามีแค่สามร้อยนะคะสามารถล้อมจับตัวของแม่ทัพนะคะผู้ยิ่งใหญ่คนที่สามสิบเจ็ดของตระกูลฉางได้นะคะแล้วหลังจากนั้นนางเอกของเราก็ได้เลื่อนตำแหน่งปูดขึ้นมาเลยค่ะเป็นตำแหน่งเหมือนกับสูงสุดของเป็นแม่ทัพอีกคนหนึ่งแล้วนะคะของ หน่วยกองกำลังชิงโจวซึ่งอยู่ในสังกัดของอดีตท่านโหเก่าซึ่งเป็นท่านพ่อบุญธรรมของฉางอี้จือนะคะก็คือนางเอกของพวกเราก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาค่ะนี้หลังจากนั้นนะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีคนอยากรู้ว่าแล้วฉางอี้ชิงตายไหมไม่ตายนะเพื่อนๆก็คือคือคู่เนี้ยในสนามรบเขาเป็นเขาเป็นศัตรูกันแต่ว่าหลังหลังจากรบอะไรเงี้ยเขาก็มีมิตรภาพของความเป็นเพื่อนกันนะคะเพราะฉะนั้นการจับระดับแม่ทัพใหญ่แบบนี้มาก็เพื่อต้องการจะต่อรองนั่นแหละเพื่อนๆเพราะว่าดูจำนวนทหารก่อนนางเอกของพวกเราใช้สามร้อยคนไปล่อมาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวทหารของทางชิงโจไม่ได้มีเยอะเท่ากับทางที่เป่ยโม่นะคะภายใต้การควบคุมของฉางอี้ชิงมีนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการตกลงทำข้อตกลงกันเพราะฉะนั้นฉางอี้ชิงก็ไม่ได้ตายจากการถูกจับกุมของนางเอกของพวกเรานะคะทีนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มีทัพนะคะเรื่องราวของเอ่อเอ่อทัพของชิวเหยียนนะคะชิวเหยียนนั้นก็เป็นนะคะหนึ่งในจอมทัพของเป่ยโม่เช่นเดียวกันค่ะซึ่งนางเอกของพวกเราเอาชนะได้นะคะโดยการที่มีทหารที่นางเอกนำไปทำศึกครั้งนี้นะคะมีทหารราบรวมกับทหารม้ารวมทั้งหมด สามหมื่น นายนะคะสามารถเอาชนะแล้วก็ ไล่นะคะกองกำลังของชูเหยียนนั้นออกไปจากหนานเชียได้นะคะก็เป็นเรื่องราวความเก่งกาจของนางเอกของพวกเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นรวมศึกใหญ่ๆให้แล้วซึ่งเป็นผลงานเด่นๆของนางเอกเนาะทีนี้มาถึงท่านฉือจิ้งกันบ้างนะคะท่านฉือจิ้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นที่ปรึกษาทางการทหารของเอ่อซางอี้จือนะคะแต่ว่าแต่ว่าเป็นแค่ในนามไม่ได้มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็ไม่ได้มียศทางการทหารนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าตามตามเขาเรียกว่าอะไรดีตามศักดิ์ของตำแหน่งจริงน่าจะเป็นแค่ผู้ช่วยของซางอี้จือเท่านั้นนะคะในในนิยายต้นฉบับนะคะทีนี้เนี่ยไม่ได้พบกันแบบที่ในในค่ายทหารที่ชิงโจวแบบในละครที่ทำให้พวกเราดูกันค่ะจริงๆแล้วนะคะอาม่ายนางเอกของพวกเรานั้นได้พบกับท่านฉูจิ้งมาก่อนจากการเดินทางของอาม่ายนี่แหละเจอกันกลางทางเจอกันระหว่างทางนะคะทีนี้ด้วยความที่ว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกแล้วถูกชะตาค่ะก็เลยเดินทางไปร่วมกันนะคะโดยที่ตอนแรกนั้นนะคะต่างคนก็ต่างไม่บอกตัวตนที่แท้จริงแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วก็จะไปชิงโจวจะไปหา <laughs> จะไปหาซางอี้จือด้วยกันทั้งคู่นะคะก็คือไม่ได้บอกนั่นเองค่ะแต่ทีนี้พอในระหว่างที่เดินทางนะคะแล้วก็มีจุดประสงค์ที่จะไปแบบนี้ของแต่ละคนแล้วนะคะคือแต่ละคนเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะทำไงดีนะให้การเดินทางเนี่ยมันดูแบบไม่มีอะไรน่าสงสัยเป็นการเดินทางถ้าเดินทางคนเดียวโดดๆมันก็จะเด่นมากๆไงล่ะคะว่าเออจะไปชิงโจวทำไมมีจุดประสงค์อะไรใช่ไหมก็เลยรวมกันเป็นครอบครัวค่ะโดยที่นางเอกของพวกเราก็เรียกท่านฉีจิ้งนะคะที่ความถูกชะตากันบอกแล้วสองคนนี้ก็เลยเออเอองั้นข้าข้าก็เป็นลุงเจ้าแล้วกันนะคะเจ้าก็เป็นหลานชายข้าเออก็เลยเรียกเป็นลุงเป็นหลานกันค่ะเพื่อนๆทีนี้ลุงกับหลานนะคะที่รู้จักกันระหว่างทางนั้นก็มาถึงชิงโจวอ้าวแล้วก็ไม่แยกทางกันสักทีอ้าวแล้วก็เข้ามาที่คือมาหานะคะมาหาซางอี้จือด้วยกันทั้งคู่เอาเลยก็เลยอ้าวก็เลยรู้ว่าอ๋ออ๋ออ๋อทำงานให้กับซางอี้จือกันนั่นเองค่ะก็เลยแบบร่วมทีมกันสนิทกันได้ดีตั้งแต่ในช่วงที่อาม่ายนางเอกของพวกเรานั้นเดินทางที่จะมาชิงโจวแล้วนะคะทีนี้มันมีเรื่องราวที่น่ารักเนาะของของลุงกับหลานคู่ที่ไม่ได้ทางสายเลือดเนี่ยนะคะคือท่านฉูจิ้งเนี่ยท่านเป็นคนฉลาดค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่ได้รู้จักกันกับอาม่ายในตอนแรกนะคะแล้วก็รู้ว่าอาม่ายนั้นจะไปชิงโจวเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าจะต้องเกี่ยวข้องนะคะกับทางด้านของลูกชายของท่านโหที่กำลังจะไปที่เป็นลูกชายของท่านโหกับองค์ชายกับองค์หญิงใหญ่แน่ๆเลยก็เลยมีการทดสอบอาม่ายมาเรื่อยๆค่ะทีนี้อาม่ายของพวกเรานะคะก็มีความรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ไม่ชอบสิ่งต่างๆที่แบบว่าฉูจิ้งนั้นพยายามทดสอบนางเพราะนางเป็นคนฉลาดนางก็รู้ว่าอีตาแก่คนนี้มา ทดสอบฉันอะไรฉัน เพราะฉะนั้นนางเองก็จะต้องพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ปิดปากตัวเองไว้แน่นๆ ไม่ว่าตัวเองนั้นจะโกรธแล้วก็แบบใกล้จะหลุดอะไรก็ตามก็คือเหมือนกับว่าจะไม่เล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเหตุผลที่จะต้องไปชิงโจไปหาใครกันแนบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคือต่างคนต่างก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> คือหันด้านที่เจ้าเล่ห์หากันก่อนนะคะ แต่แล้วในที่สุดค่ะด้วยความที่แบบว่าโอเคต่างคนก็ต่างที่จูนกันได้อะก็เป็นคนแต่ละรุ่นนะคะ รุ่นแก่กับรุ่นรุ่นเด็กก็คืออาม่ายกับฉีจิ้งจูนกันได้ค่ะ ก็เลยเออนับถือกันนะคะ ก็เลยเรียกลุงกับหลานนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงแล้วก็ มีเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ก็คือตัวของฉีจิ้งน่ะเป็นคนที่เขาไม่ได้มีอคติอะไรเลย เพียงแต่เขาต้องการจะทดสอบนะคะ เด็กชายอาม่ายคนนี้เท่านั้นเองค่ะ เด็กหนุ่มอาม่ายเนาะแล้วเขาเนี่ยก็เห็นแววเนาะว่าถ้าอาม่ายมาร่วมมือกับเขาในการสนับสนุนรัชทายาทซึ่งเขาก็ไม่ได้เปิดเผยว่าซางอี้จือนั้นเป็นเป็นลูกชายของอดีตรัชทายาทซึ่งก็จะกลายเป็นรัชทายาทไปโดยปริยายนะคะ ผู้ที่สามารถจะนั่งบนบัลลังก์ได้อย่างถูกต้องนะคะ เขานั้นก็เลยเหมือนกับว่าให้อาม่ายนี่แหละมาอยู่ในทีมนี้ แล้วก็ช่วยผลักดันพระเอกของพวกเราให้ได้นั่งขึ้นครองบัลลังก์นะคะ ท่านฉูจิ้งเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการเดินทัพที่แข็งแกร่งนะคะ ไม่ว่าศัตรูนั้นจะมาเท่าไหร่เขาก็สามารถจะทำให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดให้กับทางชิงโจให้กับทัพชิงโจที่ที่เขาเป็นกุนซือให้อยู่นะคะ อย่างกองทัพที่แข็งแกร่งนะคะของทางเป่ยโม่เนี่ยอย่างตัวของตระกูลฉางนะคะ ฉางอี้ชิงเนี่ยพระรองหนึ่งเนี่ยเวลาเขานำทัพทีหนึ่งเนี่ยเขาจะนำคนมาประมาณ สามแสน นายค่ะ เป็นทหารเนาะรวมกันฐานราบกับทหารม้าเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า สามแสน นายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชิงโจมีทหารอยู่เท่าไหร่เองเพื่อนๆ แต่ว่าก็รอดมาได้ทุกครั้งด้วยด้วยความอะไรดีความความฉลาดนะคะ ความวางแผนทางกลยุทธ์ของของท่านฉีจิ้งนะคะทีนี้นะคะในส่วนของละครเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าพระเอกของพวกเรานะคะ ก็ได้รับคำแนะนำว่าเออเสบียงเนี่ยมันไม่พอนะ แล้วเดี๋ยวทางด้านเป่ยโม่นั้นใกล้จะบุกเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเดินทางไปอี้โจวเพราะก็คิดว่าโอเค เจ้าเมืองอี้โจวซึ่งเป็นแม่ทัพอยู่ตอนนี้เขาก็เคยเป็นหนี้บุญคุณท่านโหซึ่งเป็นท่านพ่อพระเอกมาก่อนนะคะ แต่เราก็เห็นแล้วเนาะความเล่นตุกติกทุกสิ่งอย่างแล้วก็รัชทายาทก็มานะคะจริงๆแล้วเนี่ยพอขอเสบียงจากตรงนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ท่านฉีจิ้งเนี่ยก็จะวางวางกลยุทธ์นะคะ ให้พระเอกของพวกเรานะคะ ก็นำทหารประมาณ สี่หมื่น นายเนี่ยเข้าไปโจมตีทัพของทางเฉินฉีค่ะ ซึ่งเฉินฉีนั้นอยากจะมีตัวตนในเป่ยโม่ให้เยอะกว่านี้ คือเขาอยากจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากกว่าตระกูลฉางนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบเออจะตี ไอเนี่ยจะตีชิงโจให้เร็วกว่าที่ฉางวี่ชิงจะมา คือเขาจะเป็นคนตีเอง เพราะฉะนั้นทางด้านของกองทัพเขาก็มาตั้งตั้งกระโจม แล้วก็มีเสบียงอะไรมาใช่ไหมทางด้านฉุยจิ้งก็เลยจะให้พระเอกเนี่ยแหละค่ะเข้าไปชิงนะคะเสบียงเอามาจากศัตรูนั่นเองแล้วด้วยความเป็นห่วงนะคะอาม่ายของพวกเราค่ะมิตรภาพนั้นอันดับหนึ่งนะคะกลุ่มของอาม่ายก็รวมทั้งตาเกอพี่ใหญ่ด้วยก็ไปพร้อมกับฉางอี้ชิงนะคะกับรวมกับไอ้กองทัพ สี่หมื่น คนเนี่ยที่ไปชิงเอาเสบียงนะคะเข้าไปด้วยพอเข้าไปลึกๆๆในกองทัพของเป่ยโม่แล้วนะคะโอ้โหอาม่ายค่ะไปเห็นเฉินฉีนะคะซึ่งก็อยู่ห่างจากนางไม่ไม่แบบว่าไม่ไกลนักก็คืออย่างน้อยประมาณไม่กี่ร้อยฟุตฟุตหนึ่งก็ใกล้ๆเมตรเนาะนั่นแหละประมาณนั้นนะคะเห็นจำได้เลยค่ะเห็นแค่หัวแค่หูก็จำได้แล้วว่ามันคือเฉินฉีนะคะก็อดีตพี่บุญธรรมของนางค่ะดังนั้นแล้วนางก็เลยอือหือควบนะคะคือจับสายบังเหียนของมาแล้วก็ควบไปทางกองทัพของเป่ยโมเข้าไปอีกเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันจะตายตั้งแต่ต้นเรื่องไม่ได้เพื่อนๆเพราะฉะนั้นไอ้ภารกิจนี้คือมาเอาเสบียงนะคะก็เป็นอันว่าตัดจบไปที่โอเคนางเอกต้องหักห้ามใจเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาใหม่ในเป่ยโมอีกทีนะคะเพื่อเพื่อจะมาฆ่าไอ้เฉินฉีให้ได้ค่ะทีนี้มาดูผลงานของฉูจิ้งอีกนะคะซึ่ง ฉูจิ้งนั้นนะคะก็มีความคาดหวังมานานแล้วว่าเขาจะต้องคืออย่างน้อยต้องจัดการเนาะกับเป่ยโม่ที่มาบุกรุกชิงโจวเนี่ยให้ให้มันแตกไปให้ได้คือให้ล่นกลับไปนะคือเป่ยโม่นี่เป็นแบบว่าดินแดนทางเหนือเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะอยู่ทางเหนือไม่ต้องลงมาลุกลานภาคใต้อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีการเอ่อเนี่ยช่วยนะคะช่วยซางอี้จือมาโดยตลอดเลยนะคะโดยเฉพาะมีศึกหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นศึกที่ศึกนี้เสียใจแต่ว่าชนะนะคือฉูจิ้งนะคะก็แบ่งกองกำลังเนาะเป็นสองจุดนะคะเพราะว่ารู้เพราะว่ารู้ไงว่าทางด้านของเป่ยโม่นั้นมีกองกำลังเยอะก็อย่างที่บอกว่าไอ้พระรองหนึ่งอ่ะนำทัพทีหนึ่งก็เอามา สามแสน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยจัดทัพประมาณว่าไม่ให้ฉางอี้จือนั้นเป็นทัพหน้าค่ะแต่ว่าให้ซื่อต้าฉุนนะคะซื่อต้าฉุนซึ่งเป็นเอ่อเป็นผู้พิทักษ์อ่ะเป็นองครักษ์ประจำตัวของฉางอี้จือเพื่อนๆจำได้ไหมคนที่ชอบชอบมองนางเอกของพวกเราในแง่ไม่ดี <laughs> แต่ว่าหล่ออ่ะหล่อเอออยู่อยู่ในกลุ่มที่เป็นคนสนิทของพระเอกเลยแล้วก็ชอบแบบว่าชักชักกระบี่ออกมาเอ่อป้องกันพระเอกของพวกเราอ่ะคนนี้คนนี้ตายนะคะตายในนิยายต้นฉบับแต่ไม่รู้ในละครจะตายไหมแต่แต่อย่างไรก็ตามถ้าใช้กลยุทธ์ของท่านฉูจิ้งก็ต้องตายค่ะเพราะว่าให้ให้ทัพหน้านะคะเป็นซื่อต้าชุนเนี่ยออกไปก่อนนะคะซึ่งไปปะทะโดยตรงกับฉางอี้ชิงค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ เเข้าไปแล้วเนี่ยกองเนี้ยโดนฆ่าไปเรียบเลยค่ะทางด้านของซือต้าชุนนั้นก็มีหน้าที่ทำเป็นถอยหนีนะคะถอยหนีถอยหนีถอยหนีแต่ว่าคือด้วยความที่คนมันเยอะทหารของอีกฝ่ายมันเยอะแล้วก็ธนูก็เยอะนะคะทำให้ ซือต้าชุนเนี่ยพอนำแบบล่อล่อไอ้กองกำลังใหญ่ของทางด้านเป่ยโม่มาถึงจุด ยุทธศาสตร์ที่ฉุยที่ฉุยจิ้งนั้นวางเอาไว้แล้วมีกองทัพของทางทางด้านของซางอี้จือพระเอกของพวกเรารออยู่นะคะก็ทำให้เขานั้นสิ้นใจตายอ่ะเพื่อนๆค่ะก็คือตายไปส่วนทัพของซางอี้จือที่รออยู่นะคะก็จัดการนะคะที่จุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ก็ทำให้ กองทหารของเขาซึ่งมีไม่ถึง สามหมื่น คนเอาชนะทัพใหญ่ณจุดนี้ได้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จของท่านฉูจิ้งกับกลยุทธ์นี้แต่ว่าก็เสียนะคะจะเรียกได้ว่าพระรองไหม <laughs> เสียพระแต่ว่าถ้าจะเรียกพระรองคือเขาต้องชอบนางเอกแต่ว่าสื่อต้าชุนเนี้ยไม่ชอบไม่ได้ชอบนางเอกของพวกเราในแง่ของความเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเขาเป็นผู้พิทักษ์ที่ที่เขาเป็นชายชายแล้วกันชายชายกับซางอี้จือของเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าพิทักษ์อยู่คนเดียวนะคะอ้าวละณจุดนี้นะคะก็น่าจะได้ไอเดียเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนิยายต้นฉบับนะคะในคอนเทนต์นี้ต้องการจะให้เพื่อนๆได้รู้จักถึงความสัมพันธ์แล้วก็การรู้จักกันอย่างแท้จริงนะคะของอาม่ายแล้วก็ท่านฉูจิ้งแล้วก็ความที่ทำไมถึงไม่มีใคร แบบว่าสงสัยว่านางเอกนั้นเป็นผู้หญิงนะคะก็เพราะว่าเสียงของนางเอกของพวกเรานั้นแหบห้าวเป็นผู้ชายเลยค่ะเพราะว่าได้พบกับแพทย์นะคะแพทย์เรียกว่าหมอเทวดาละกันแล้วก็ช่วยนะจุดนี้คือจัดการปิดบังเสียงเอาไว้ให้นะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะในอนาคตกลับมานะคะเสียง <laughs> ตอนที่เป็นผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวมีแต่งหญิงด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดที่น่าสนใจกันอีกนะคะในนิยายต้นฉบับแล้วก็เอามาเล่าเทียบเคียงกับในละครนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็ดูละครเป็นเพื่อนกันนะคะหวานก็ดูเรื่องนี้ทุกวันเลยติดนะคะสำหรับสตรีกล้าท้าสงครามรักค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ